ยังสนุก
เอาเลยไหม
อืมออกมาแฝดเลยนะ
ผลงานของวันนี้จ้าโอ้ย ก็ได้จะเคียงเติมนะเถาเนาะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เบาต้อมออนิว Channel เนี่ยเด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหอนำเด้อจ้า
จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสุขุสุคนจ้าทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศจ้า พาพี่น้องมาแวะเบิ่ง เห็ดระโงกเด้อจ้า หมายรับหมายเดิม สิมาประมาณเป็นรุ่น บ่ต้อมกับสาวลุงเนาะจ้ะเนาะ บ่ต้อม
สวัสดีครับพี่น้องเข้ามาอยู่ในช่องบ่าวต้อมอนิวชาแนลเช่นเคยช่วงนี้ตามล่าหาเห็ดระโงกเนาะสลุงเนาะ
จ้า
ถามว่าฝนตกไหมช่วงนี้ฝนไม่ตกมาสองสามวันเนาะ
จ้า
ก็เลยขึ้นมาดูหมายลับ
นี่จ้ะพี่น้อง
เห็นแล้วจ้ะ เห็ดระโงก
สามดอกเรียงกันเลย
ระโงกขาวพี่น้อง
เก็บเลยจ้า
จะทุลักทุเลหน่อยพี่น้อง เป็นโคนชันพี่น้องดอกสวยจ้ะ ไม่ผิดหวังพี่น้องหนึ่งจุ่มสองจุ่มสามจุ่ม สี่จุ่ม สี่จุ่มสี่จุ่มสี่จุ่ม
สี่จุ่ม ที่ใด
มาลุ้น มาลุ้นเลยมาลุ้นเลยพี่น้องมาลุ้นกันเลย
โอ้นี่บ่เฮ้ย
นี่หนึ่งจุ่ม นี่หนึ่งจุ่มจุ่มหนึ่งจุ่มหนึ่งจุ่มไปถ่ายก่อนไป
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ก็อีกจุ่มเด้อจ้าพี่น้อง นี่จ้า จะไข่หาไข่บ่จุ่มเนี่ย
ปวดปวดฝั่งนู้นอีกข้างหลังข้างหลัง
จะกระสิยาวไปเลย นี่จ้าพี่น้องนี่เห็ดระโงกเหลืองจ้า
พูดพูดข้างบนพูด
ข้างบนนะมาเถอะ นี่จ้าพี่น้อง เป็นทางเลยจ้ะโอ้โห เบิ่งจ้ะ โอ้ยาวเหยียดอยู่พุ่นเลย นี่จ้ะ ทำเก็บกัน จะได้กัน
ใกล้มือเนี่ยก่อน
บังตะข่อย เอาเลย อ๋อ
อืม ช่วยกันนับพี่น้อง จะไข่
สียังระดับ
น่าจะเป็นสีเหลือง เอ้ย
บัง
มีวังอ่ะ
อืม งามๆจ้ะ
จุ่มนี้กี่ไข่อะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
โอ้มองเดียวเนาะ
สวยๆจ้ะ
เบอร์กล้องนำกับบัทันเนาะพี่น้องเนาะบ่ค่อยมา ไปก่อนเถอะ
นี่ เห็นบ่
เห็นเห็น
กบเชือกไปก่อน
อืม
หาไข่พี่น้องสวยๆจ้ะ
เก็บมาแล้วก็ก่อนหน้าหันถ่ายเนาะตอนแรกก็ว่าสิบ่ถ่ายเนาะ
จ้ะ
เห็นแล้วก็เลยถ่ายให้พี่น้องเหมือนจ้ะ กำลังสวยจ้ะจุ่มนี้แล้ว เก็บก่อนเถอะจะเสียตัวไหน
อันนี้นะก่อน อือหือ
โทษกับข้าว
สวยๆเนาะ
จ้ะ ตัวไหนกัน
ยังสลง
เอาเลยไหม
เก็บกระดินอีกแล้ว ดีนะมือกันไว้เมื่อกี้นี่ อืมตัวสวยๆเลยจ้ะ
จ้ะ
นี่ก็มีเลยจ้ะ นี่ก็มีเลยสลง
มีบ่ แล้วขอยบ่เห็นตอนข่อยถ่ายเอ้าตัวนี้กัน ตกน้อยบ่นะ
ไว้
เก็บ
จะสวยจ้ะ แย่งมดแดงกินพี่น้อง งามเราสองลง
จ้ะ
งามงามจ้า
งามจ้ะพี่น้องจ้ะ
อืมออกมาแฝดเลยนะสลุง
จ้ะ สีขาวเขาอยากน้อยเนาะ
จ้า สวยจ้ะ
เก็บเลย
สวยจ้ะ
แม่นเลยเนาะ ไต่โคนปาล์มเลย โอ้ เดี๋ยวก่อน
ที่นี่เลยก่อน แย่งมดกินนะเนี่ย นี่สลุง
ถ้าเกิดบ่มีมาเถอะ
ยังไม่ทันหาทั่วเลย นี่สลุง มาเดี๋ยวมาสลุง
เอาเอาเนี่ยเอาเลย
เห็นนะ
เห็นเห็นข้างข้างกับแม่นบ่ไข่อะ
แม่นเลย
บ่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาโกกับข้าวดู <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง
อยากนั่นเนาะสลุงเนาะนี่ เป็นอยากเป็นแบบนี้เนาะ
จ้ะ
สวยๆจ้า นี่จ้ะห้าหมู่พี่น้อง
หาหมูแต่ว่าถ้าดอก รุ่นเดียวกันหมดหันโอ้
ไว้เต็มตา
เกือบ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 เต็มตาพอละ
ไปหาต่อ
โอ้ เส้นหัวรวยๆแล้วเนาะเป็นไงเท่า
ไม่ย่างไง บ่เห็น
เนาะเห็นอยู่บกี้จุ่มแล้วเท่าเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง ผลงานของวันนี้จ้าโอ้ย ก็ได้จะเกงเติมเนาะเถ่าเนาะ มีจะไข่ไข่เห็ดแล้วล้วนเลย
ไข่ล้วนๆ
บานดอกเดียวข้างล่างก็ดอกภูมิ
ไป
ไปเท่า
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวต้อมกับสาวลุงด้วยนะเด้อพี่น้อง ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศที่เข้ามารับชมคลิปของเราทั้งสองคนเนาะสาวลุงเนาะ
จ้า
วันนี้เราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนครับเราชมคลิปหน้านี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องขอบคุณหลายจ้า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศจ้า ขอบคุณหลายจ้า ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่าวต้อมกับสาวลุงนะจ้าเนาะเบิ่งจ้าพี่น้อง